ขณะนี้คุณอยู่กับช่องบันเทิงติดดาว ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
แอฟทักษอรลงรูปลุควัยใส อั้มอธิชาตินะคะโผล่กลางไอจีส่งถึงใครจ้าทำเอาเพื่อนวงการเนี่ยเข้าเชียร์รัวๆ เรียกได้ว่ายิ่งนับวันนะคะออร่าความสวยเนี่ยยิ่งเพิ่มทวีคูณนะคะสำหรับนางเอกรุ่นพี่อย่างแอฟทักษอรบอกเลยนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยสาวแอฟนะคะจะสวยสดใสขวัญใจเด็กๆก็ว่าได้ตั้งแต่ครองโสดมานานนะคะไม่ยอมเปิดใจให้ใครมาหลังๆนี้นะคะคุณพี่คนสวยอย่างแอฟทักษอรนะคะก็เริ่มจะเปิดประตูหัวใจแล้วหลังจากหมอดูนะคะทักว่าตั้งแต่ต้นปี สองห้าหกหก เป็นต้นไปดวงการงานรุ่งยิ่งดวงความรักพุ่งแรงและถ้าเป็นต่างวัยด้วยแล้วยิ่งดีแถมสาวแอฟนะคะยังโดนพิธีกรร่วมช่องอย่างคุณหนุ่มกรรชัยนะคะแล้วก็แม่ชมเนี่ยแซวกลางรายการว่าคนนั้นเขามีเด็กมาคุยแถมคุณพี่คนสวยก็มีแบบหลุดกลางรายการด้วยหลังจากหมอดูชื่อดังนะคะทักดวงความรักพุ่งแรงในปลายปีแต่ต้องเปิดตัวช่วงต้นปี สองห้าหกหก เป็นต้นไปจะดีงานนี้นะคะคุณพี่คนสวยเนี่ยถึงกับหลุดปากว่าต้องหาเป็นคนใหม่หรือว่าเปิดคนเก่าที่มีคะก็เล่นเอาแม่ชมกับหมอดูนะคะร้องขึ้นกลางรายการว่าอ้าวหลุดแล้วหลุดแล้วเอ๊ะแบบนี้นะคะก็แปลว่าพี่สาวคนสวยอย่างแอฟทักษอรตอนนี้หัวใจไม่ว่างแล้วใช่ไหมคะว่าแต่เอ๊ะนี่ก็ปี สองห้าหกหก แล้วนะคะเมื่อไหร่จะเปิดตัวสักทีคะหรือว่าที่เราเห็นคุณพี่คนสวยกับพระเอกรุ่นน้องหน้าตี๋ที่เขาขยันโพสต์หยอดกันใน ไอ จี นี่เรียกว่าเปิดแล้วได้ไหมคุณพี่แอฟและล่าสุดนะคะวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะคะคุณพี่สุดสวยแอฟทักษอรก็ได้มาโพสต์ภาพในลุควัยใสนะคะหรือว่าลุคเด็กมหาลัยขณะในมือนะคะกำลังกดโทรศัพท์ลง ไอ จี นั้นก็ทำเอาเพื่อนอย่างคุณอั้มอธิชาตินะคะต้องรีบเข้ามาคอมเมนต์แซวว่าส่งถึงใครจ๊ะงานนี้นะคะก็ทำเอาเพื่อนๆในวงการบันเทิงเนี่ยต่างเข้ามากดหัวใจนะคะแล้วก็กดถูกใจรัวๆพร้อมต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากนะคะเช่นเจนนี่เทียนสุโภวรรณ แต้วณฐพร นายณภัทร ดีเจพุฒ น็อตวิสรุต แพทณปภารวมถึงพระเอกรุ่นน้องอย่างตี๋ธนพลด้วย น่ารักนะคะ เด็กนักศึกษาที่ไหนคะ น้องสาวไปเดินสยามกับพี่ไหมจ๊ะ เด็กที่ไหนเนี่ย แค่นี้ก็หลงไม่ไหวแล้ว สวยแบบตะโกนค่ะ สวยตลอดกาล ออนนี่ comeback หน้าเด็กมาก มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ สวยน่ารักชอบลุคนี้ น่ารักจังเลยค่ะบอกเลยนะคะว่าออร่ารุนแรงขึ้นทุกวันค่ะสำหรับคุณพี่คนสวยแอฟทักษอรนะคะขยันลงรูปแล้วก็หนุ่มน้อยหน้าตี๋เนี่ยก็ขยันหยอดตลอดนะคะเอ๊แบบนี้เขาเรียกว่าเปิดตัวได้แล้วใช่ไหมคะงานนี้นะคะก็ทำเอาเพื่อนๆในวงการแล้วก็แฟนคลับนะคะคอยลุ้นอยากให้สาวแอฟเนี่ยเธอมีรักครั้งใหม่ที่สมหวังเจอคนที่ใช่คนที่ศีลเสมอกันสักทีค่ะ
อยากบอกให้คุณนั้นได้เข้าใจว่าทั้งดวงใจผมมีแค่คุณทำงานเก็บเงินไปสู่ขอคุณวันพออย่าเพิ่งยกคุณให้ใครทรัพย์สินเงินทองมันของนอกกายแค่ฝันก็ตายไปหลายคนให้น นามสกุลผมเป็นของคุณทั้งชีวานี้ยอมพลีให้เลย อยากบอกให้คุณนั้นได้เข้าใจว่าทางดวงใจผมมีแค่คุณทำงานเก็บเงินไปสู่ขอคุณวันพออย่าเพิ่งยกคุณให้ใครทรัพย์สินเงินทองมันของนอกกายแค่ฝันก็ตายไปหลายคนให้นามสกุลผมเป็นของคุณทั้งชีวานี้ยอมพลีให้เลย โอ้แม่คุณคนสวยทำใจผมระทวยตั้งแต่ครั้งนั้นที่เราจ้องตา เหตุไฉนผมคิดทันใดว่าเป็นนางฟ้าติดปีกลงมาจากสวงสวรรค์ความฝันหรือไร
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ